สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่สมปองพาเข้าครัวมาปอกลูกพลัวเชื่อมด้วยกันนะคะ ตอนนี้พอเตรียมพร้อมแล้วค่ะลูกพลัวเตรียมรอปอกแล้วก็น้ำตาลค่ะ นี่ค่ะเตรียมไว้พร้อมแล้วค่ะ มา ลงมือปอกเชื่อมลูกพลัวกันเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่สมปองพาเข้าครัวมาเชื่อมลูกพลัวกันค่ะ นี่ค่ะคือลูกพลัวตอนนี้เตรียมไว้พร้อมแล้วค่ะ มาเข้ามาทำการปอกแล้วก็เชื่อมกันเลยนะคะโอเคขณะนี้พี่สมปองก็ปอกเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาเตรียมตัวเอาลงหม้อเลยค่ะเพราะว่าเตรียม น้ำตาลไว้พร้อมแล้วค่ะ ตอนนี้ก็น้ำเชื่อมเดือดดีแล้วค่ะเราก็นำลูกพลัวลงเลยนะคะทุกคน ทั้งหมดห้าลูกค่ะ เอาไว้ทำเป็นกินเป็นอาหารว่างค่ะตอนนี้ก็คือใส่ลูกพลัว เสร็จเรียบร้อยลงไปในน้ำเชื่อมแล้วนะคะแล้วก็จะทิ้ง ไว้สักสิบนาทีแล้วเราเข้ามาดูแล้วก็พลิกนะคะทุกคน สวัสดีค่ะผ่านไปแล้วสิบนาทีนะคะเรามาดูซิ พริกของพริกลูกพริกลูก พริกพริกแม่อีหลูพริกพริกนี่จ้ะ นี่จ้ะน้ำเชื่อมก็จะเข้าไปในลูกของเขาสีขาวๆสวยค่ะ นี่จ้ะ มาเชื่อมลูกพลัวด้วยกันค่ะนี่ผ่านไปแล้วสิบนาทีก็ตอนนี้น้ำเชื่อมก็เข้าไปในลูกพลัวแล้วค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้อีกสิบนาทีนะคะแล้วมาใหม่นะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะทุกคนตอนนี้สีสันเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะตอนนี้พี่สมปองก็ จะแช่ไว้ในหม้ออย่างนี้เลยนะคะเอาเอาไว้รับประทานพรุ่งนี้บ่าย กับช็อกโกแลตค่ะจะเป็นไอศครีมช็อกโกแลตนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาชมกันต่อนะคะ เนี่ยสีเขาเริ่มเปลี่ยนแล้วสีสันน่ากินมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับประทานด้วยกันนะคะ อันนี้คือวิธีเชื่อมลูกพลัวของฝรั่งเศสค่ะ เชื่อมเอาไว้ทำเป็น dessert รับประทานก็คือเป็นอาหารหลังหลังรับประทานอาหารเนาะที่นี่เขาจะเรียกกัน dessert เนาะพี่สมปองก็เลยทำเอาไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะแช่ไว้อย่างนี้ก่อนเพราะว่า พอพรุ่งนี้เสร็จปุ๊บรับประทานอาหารเราก็จะเสิร์ฟขึ้นโต๊ะพร้อมไอศครีมเลยค่ะเห็นน้ำตาลเกาะไหมคะเนี่ยเกาะตามลูกของเขาเลยค่ะ พอรับประทานกับไอศครีมจะอร่อยมากเลยค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ